สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค สุขสันต์เดือนฮาโลวีนนะคะ ขอให้ทุกท่านดวงดีมีโชคนะคะ ควายนำโชคนะคะ สูตรใหม่บนล่าง เก้าห้า เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด นิตยสารฝันดีนะคะ ฝันเงิน ให้มา หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด สี่เจ็ด สามเจ็ด แปดเจ็ด ห้าเจ็ด สองเจ็ด ค่ะ ใครชอบเลขเจ็ดนะคะ วิ่งลูดนะคะ ฝันทอง สี่เจ็ด เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด สองเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด หกเจ็ด ยาใจคนจนนะคะ สามหก หกสามเจ็ด หกสามเจ็ด สามเจ็ด สามสี่ สามสาม สามสอง สามห้า ยากมลคนยาก เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสาม เก้าแปด เก้าหก นอนมานะคะ เด่นที่สามห้า แปดห้า สามสี่ สามเจ็ด สามสอง สามสาม แปดสี่ แปดเจ็ด แปดสอง แปดสาม ชุดสามตัวนะคะ หกสามสี่ หกสามสี่ หกแปดสี่ หกแปดสี่ เลขพระบอกนะคะ หกสี่ หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกสาม หกศูนย์ เจ็ดหกสอง เจ็ดหกศูนย์ ชุดเลขท้ายสองตัวนะคะ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าห้า ห้าแปด ห้าหก ห้าเก้า ชุดเด็ด ห้าเจ็ด คนตาทิพย์นะคะ ข้อมูลหลักสิบ ห้าแปด สองแปด ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าห้า ห้าหก สองสาม สองสี่ สองสอง สองหก สองห้า สองเจ็ด หลักสิบเลขท้ายสองตัวนะคะ หกเจ็ด แปดเจ็ด หกสาม หกแปด หกหก หกเก้า แปดสาม แปดแปด แปดหก แปดเก้า โยนเหรียญนะคะ แปดสอง แปดเจ็ด แปดสี่ แปดสาม แปดศูนย์ สามสอง สามเจ็ด สามสี่ สามสาม สามศูนย์ เบิ้ลนะคะ สามสาม แปดแปด เก้าเก้า ชุดเด็ดนะคะ สองหก สองห้า สองเจ็ด สองเก้า เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เลขเบิ้ลนะคะ สองสอง เจ็ดเจ็ด นะคะ ลาภลอยปักหลักนะคะ ลาภลอยปักหลัก แปดหก สี่หก หลักสิบนะคะ หลักแปด หลักหก หลักเก้า หลักห้า หลักหน่วยนะคะ หลักเจ็ด หลักห้า หลักสาม หลักจับคู่นะคะ แปดเจ็ด แปดห้า แปดสาม แปดแปด หกเจ็ด หกห้า หกสาม หกแปด เลขแสนเฮงนะคะ หกศูนย์ สี่ศูนย์ หกเจ็ด หกสี่ หกสาม สี่สาม สี่สี่ สี่เจ็ด สี่หกเจ็ด สี่สี่เจ็ด เก้าแปด ห้าแปด เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าเก้า ห้าเก้า ห้าห้า ห้าเจ็ด อาจารย์ฟ้าสั่งนะคะ ชุดสองตัวและสามตัว โดยอาจารย์โชคเงินแสนนะคะ สี่หกเจ็ด หกเจ็ด หกสี่ หกสาม หกสอง เน้น หกเจ็ด ลุงแป้นนะคะ ลุงแป้นวันนี้ให้โชคนะคะ ห้าสี่เก้า เก้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าสอง สองสี่ เลขท้ายสามตัวนะคะ เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสาม ห้าห้าหนึ่ง ห้าห้าหนึ่ง เก้าสี่สอง แปดเก้าศูนย์ อาจารย์โคยบ้านไร่นะคะ ให้หลักแปดหลักศูนย์ สองแปด สามแปด ห้าแปด แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดแปด ศูนย์สอง แปดสองแปด แปดสองแปด แปดห้าแปด แปดห้าแปด ล่างนะคะให้หลักหนึ่งหลักสาม ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่ง ศูนย์สาม สี่สาม หกสาม แปดเก้า อาจารย์อุดมธัญญาหารนะคะ เก้าหกแปด หกแปด หกเก้า แปดเก้า คนสัมผัสเลขนะคะ ฟันธง สามเจ็ดห้า ห้าแปด
ธูปเลขเจ๊ฟองเบียร์นะคะ หกเจ็ดสาม หกเจ็ด เจ็ดสาม สามหก ขอบคุณค่ะ